เปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับน้องๆ ก็ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามา ค่อยๆไล่ดูกันนะครับหลายๆคนบอกว่ากราฟช่วงวัน วันธรรมดาเนี่ยกราฟมันผันผวน ก็อย่างที่พี่ไอว่านะวันธรรมดา มันเป็นตลาดใหญ่เป็นตลาด Forex แล้วก็ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะผันผวนอย่างที่น้องว่านะครับก็ ไม่เป็นไรถ้ากราฟมันผันผวนเราก็ใช้วิธีการบริหารเงินเข้ามาช่วยนะครับ บริหารเงินนะไม่ใช่การ มาติงเกลนะการมาติงเกลก็เป็นการบริหารเงินอย่างหนึ่งแต่ว่าพี่ไอไม่ใช้นะครับเพราะว่ามัน ต้องใช้ทุนเยอะแล้วก็มันมีความเสี่ยงสูงพี่ไอจะใช้การบริหารเงินแบบการ เพิ่มขนาดไม้นะครับขึ้นไปให้มันมีการ cover cover กับไม้ที่เราเสีย นะครับก็ อย่างเช่นหลายๆคนนึกภาพไม่ออกอย่างเช่นถ้าเราเทรดที่ไม้ละสิบเหรียญ ถ้าเป็นมาติงเกลนะครับเขาจะมีคูณสองหรือ สองจุดห้า เพื่อที่ให้ได้กำไรเลย นะครับ อ่าสิบเหรียญไม้ต่อไปอาจจะเป็นยี่สิบเหรียญหรือยี่สิบห้าเหรียญไปเลยนะครับแต่ว่าการเดินแค่ให้มัน cover ไม้เนี่ยนะครับอย่างสิบเหรียญเนี่ย อ่าเราอาจจะเทรดแค่ อ่าสิบสามเหรียญให้มันเกิดการ cover นะครับสิบสามเหรียญเราก็จะได้ทุนคืน จากถ้าไม้แรกเราเสียนะครับพูดถึงกรณีไม้แรกเราเสียเราก็ใช้วิธีการ เดินเงินให้มันเกิดการ cover ไม้ก็ ก็พอแล้วนะแล้วก็ถ้าเกิดได้กำไรตามเป้าที่เราวางไว้ด้วยตลาดความผันผวนสูงเนี่ยนะครับ เราก็ได้ตามเป้าเราก็หยุดนะครับได้ตามเป้าเราก็หยุด เป้าของหลายๆคนมีขนาดเป้าหมายที่แตกต่างกัน เดี๋ยวพี่ไอจะอธิบายนะการตั้งเป้าหมาย คิดง่ายๆนะครับคิดง่ายๆเลยง่ายที่สุดเลยนะครับ เอาแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็พอ สามเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะแล้วนะ ใครอย่ามองว่าน้อยนะครับร้อยเหรียญกำไรแค่สามเหรียญจะไปพอกินอะไรก็มันพอร์ตร้อยเหรียญไงแต่ถ้ามันพอร์ตใหญ่กว่านั้นล่ะ ใช่ไหม สมมติ อ่าเรามีพอร์ตขนาด สองหมื่น บาท สองหมื่น บาทนะพี่ไอ อ่าตีไอ้เงินเป็นเงินบาทนะครับ สองหมื่น บาท เราต้องการ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันละ สามเปอร์เซ็นต์ เดือนหนึ่งเราจะได้ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของพอร์ตถูกต้องไหม สามเปอร์เซ็นต์ นะ สามเปอร์เซ็นต์ นี่มัน มันเป็นเป้าที่ไม่ได้ใหญ่มากมันเป็นเป้าที่เราเอื้อมถึงนะครับได้ประมาณเก้าสิบก็ตีสักร้อยหนึ่งอ่ะนะครับเอาตีเป็นตัวเลขกลมๆให้มัน อ่าอ่านค่าได้ง่ายๆนะครับเรามีพอร์ตขนาด สองหมื่น เราเก็บ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามสิบวันเนี่ยนะครับ เราจะได้เท่าไหร่ล่ะ เราได้ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนั่นไปหมายความว่าไง ถ้าเรามีพอร์ตขนาด สองหมื่น เราก็จะมีเงินเดือนกินนะครับ เดือนละ สองหมื่น อันนี้คิดง่ายๆนะ คิดแบบนักลงทุนนะครับ คิดแบบ อ่า ไม่ ไม่ต้องมาโลภนะครับ ไม่ต้องมาเอาเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับ น้อง น้องคิดว่า มีเงิน สองหมื่น สมมุติเราจะไปทำงานนะ สมมุติเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าตอนเนี้ย เราจะไปทำงาน เราต้องเสียค่าอะไรบ้าง ค่ารถ ค่ากิน ค่าเดินทาง ค่าไปสมัครงานเนี่ย กว่าจะได้งานเนี่ยนะครับ ค่าเสื้อผ้า เครื่องสำอาง อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อที่จะไปทำ ทำอะไร ทำงานวันละแปดชั่วโมง สิบชั่วโมงนะครับ กินเงินเดือน หมื่นห้า สองหมื่น ไม่ต่างกันเลย ไม่ต่างกันเลย แต่นี่มันเทรดอยู่หน้าจอนะ วันละ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ง่ายๆนะครับ ทำกำไรง่ายๆ พูดถึงกรณีของคนที่มีความรู้ นะครับ แล้วที่เทรดมาแล้วเอาตัวไม่รอดนะ คนที่ไม่มีความรู้ไม่ต้องมาดราม่านะ ไม่มีความรู้เขาคุณทำกี่เปอร์เซ็นต์ก็ทำไม่ได้นะครับ มีเท่าไหร่คุณก็เจ๊งนะครับ อ่า พูดให้สำหรับคนที่มีความรู้นะครับ แล้วที่ยังไม่สำเร็จเพราะอะไรหลายๆคนมีความรู้นะครับ เข้ามาในแวดวงนี้ก็จริงอยู่แต่ว่า ไม่สำเร็จเพราะว่าโลภ นะครับ มองว่าเงิน สามเปอร์เซ็นต์ มันน้อย ร้อยเหรียญสามบาทเนี่ยน้อยเหลือเกินนะครับ น้อยเหลือเกิน อันนี้คือเราไปตั้งเป้าหมายสูงเกินไป สูงเกินไปเรามีความโลภเราอยากจะรวยชั่วข้ามวันข้ามคืนไม่ได้ครับ มือใหม่ต้องตั้งเป้าเล็กๆก่อน เป้ามันขยับได้นะครับ ตามประสบการณ์ที่เรามี เราไม่ได้ตั้งเป้า สามเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดนะครับ ในแต่ละวันที่ผ่านผ่านผ่านไปเนี่ยนะครับ เป้าเราขยับได้ครับ ขยับให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นได้ นะครับ แต่ช่วงแรก อันนี้ตั้งเป้าง่ายๆก่อน เอาสาม เอา สามเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ ร้อยเหรียญได้สามเหรียญ ร้อยเหรียญได้สามเหรียญเนี่ยครับ หลายๆคนบอกผมไม่มีเงิน สองหมื่น นี่ที่จะมา อ่าใส่ในพอร์ตเงินลงทุนก็ใช่อยู่ ไม่พี่ไอไม่ได้บอกให้ไปใส่ทีละ สองหมื่น นะครับ ก็มีร้อยก็ใส่ร้อยนั่นแหละนะครับ ก็เก็บไปแบบเนี้ย แต่ก็ใช้เวลานานกว่าคนอื่นเขาหน่อย ถูกต้องไหม ต้นทุนคนอื่นเขาสูงกว่า เขาก็ใช้เวลา น้อยนะครับ เขามี สองหมื่น ตอนเนี้ย เขามาลงเงี้ย สมมติอ่ะ ใช่ไหม แล้วเขามีความรู้อ่ะ เขาก็จะได้เงินเดือนเดือน สองหมื่น ไง เรามีร้อย เราก็เงินเดือนร้อยไง ก็ใช้ประสบการณ์เอานะครับ ต้นทุนไม่เท่ากัน มันไม่เกี่ยว มันเกี่ยวกับ หลักคิดนะครับ การ บริหารจัดการของเรานี่นะฮะ โอเคนะครับ พูดคุยมานานแล้ว เดี๋ยวพี่ไอเข้าออเดอร์ วันนี้เข้าไปแล้ว สาม ออเดอร์ เปิดหัวมาแดงเลย แต่ก็ชนะคืนกลับมาสองนะครับ เดี๋ยวจะเข้าออเดอร์เดียววันนี้มาคุยกัน <laughs> ซะเป็นส่วนใหญ่ โอเคนะครับ มาคุยกันเฉยๆนะ อ่า เอาไปคิดดูนะครับ เอาไปเป็นหลักคิดนะ เอาไปคิดดูนะครับ ว่ามันจริงอย่างที่พี่ไอว่าไหมนะ อ่า เดี๋ยวจะเข้าออเดอร์เดียวนะ ส่วนสามออเดอร์ที่ที่เข้าไปเมื่อกี้นะครับ มันยาวมาก เดี๋ยวพี่ไอจะตัดเป็นภาพนิ่งมาให้ดูก็แล้วกันว่าเข้าออเดอร์แบบไหนนะครับสามออเดอร์ชนะ เอ้ย แพ้หมายแรกแล้วก็แก้คืนแบบแดงได้ครับ แต่ว่ามันต้องเขียวให้มันมากกว่าแดงแค่นั้นเอง นะ อ่า เดี๋ยวจะเข้าออเดอร์เดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อน มันเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วมันเกะกะนะครับ อ่า มาเข้าออเดอร์กันหนึ่งออเดอร์นะ อ่า อ่า แนวรับตรงนี้สำคัญนะครับ โดนสามรอบแล้วนะครับ พรวดขึ้นไปนู่นนะฮะ มีแนวโน้มจะกลับตัวไหมก็มีนะครับ เพราะว่ามันกลายเป็นแท่ง อ๋อ ขึ้นไปชนแนวต้าน นึกว่าจะทะลุได้นะครับ จะกดตามซะหน่อย อ่า ไม่เป็นไร มันเป็นลักษณะของแท่ง hammer นะครับ แท่ง hammer ที่บริเวณแนวรับด้านล่างนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะเกิดการกลับตัว แต่ว่า ข้างบนมันมีแนวต้านนี่เมื่อกี้กราฟมันวิ่งขึ้นไปชนแนวต้านนะครับ เกิด gap ก่อน พี่ไอนึกว่าจะวิ่งข้ามได้จะกดตามนะฮะ ชนแล้วโดนลงเลย อ่ะ มาดูกัน ไม่ได้นะครับ ถ้าแบบนี้แนวต้านตรงนี้ มีนัยยะสำคัญแล้วนะครับ แนวต้านตรงนี้นะ บ่งบอกว่ามันไม่ยอมให้กราฟผ่านไปได้ง่ายๆ มันมีแรงเทขายรออยู่ที่แนวนี้จริงนะครับ ดูนะฮะ ดูจะปิดแบบไหน ถ้าปิดแบบนี้เดี๋ยวพี่ไอจะสวนที่แนวเนี่ยนะครับ เพราะว่า อ่า เทรนหลักเป็นเทรนขาลงนะ สวนตามอ่าสวนที่แนวนะครับ ตามทิศทางของเทรนหลักนะครับ ก็ มีโอกาสที่จะชนะสูงอยู่นะครับ ส่วนที่แนวนี้นะครับ ได้จุดเข้าห่างแนวไปนิดนึง แต่แนวนี้นะครับ แท่งก่อนหน้ามันเป็นแท่งยืนยันว่า แนวนี้มีแรงเทขายรออยู่จริงนะครับ กราฟแท่งออเดอร์ขึ้นไปทดสอบเกิด rejection ที่แนว พี่ไอกดเข้าออเดอร์ไปแต่ว่าได้จุดเข้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรต้องมาลุ้นกันนะครับ อ่าไปแล้วนะครับ เข้าออเดอร์เดียวนะ เดี๋ยวจะทำเป็นภาพนิ่งให้ดูนะครับ ไอ้สามออเดอร์ที่เข้าไปตอนเช้านะครับ เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้หรอกน้องๆเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณนี้แหละ วันนี้วันศุกร์ด้วยนะกราฟค่อนข้างที่จะ ผันผวนนะครับ ก็ ค่อยๆวิเคราะห์กันไปนะครับ ผันผวนมากๆ น้องก็ใช้วิธีการบริหารเงิน Money Management นะครับ อย่างที่พี่ไอ พูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับ มาดูนะ อ่า win ไปง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ที่สี่ นะครับ win ไปก็เปิดหัวมาแดงนะครับ อันนี้เป็น อ่าสาม